สติ๊กเกอร์ที่นี้รุ่นใหม่ล่าสุดมีให้เลือกหลากหลายแบบเหมาะกับการใช้งานของท่านหน้ากว้าง74เซนติเมตรม30และกกเมตร6ปเหมาะกับการเคลื่อนย้ายไปทำงานนอกสถานที่และในสถานที่เป็นที่นิยมใช้สำหรับหน่วยงานราชการโรงเรียนและเอานป้ายทั่วไปขอแนะนำเครื่องตัดสติ๊กเกอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทีเนีด้วยกล้อง CCD ที่มาพร้อมกับคุณลักษณะ4อย่างการออกแบบตัวเครื่องอย่างดีสไตล์มากับรูปลักษณ์ใหม่ให้ความรู้สึกมั่นคงน่าเชื่อถือและนำไปใช้พร้อมมิไฟสัญล,ลักษณ์ LED ของหัวตัดและตัวเครื่องมาพร้อมกับคุณภาพการตัดด้วยชุดหัวตัดใหม่ล่าสุดจากทีมที่พัฒนาหัวจับใบมีดใหม่และใบมีดใหม่เพื่อคุณภาพในการตัดที่ดี่งขึ้น ทำงานได้หลากหลายขึ้นมีแรงกดที่เพิ่มขึ้นสามารถสั่งตัดซ้ำและสั่งตัดถุดสามารถใช้ตัดกับวัสดุได้หลากหลายขึ้นสามารถตัดงานได้กว้างจากขนาดจริงของตัวเครื่องเหตุที่หลายคนเลือกใช้เครื่องตัดทีหนึ่เพราะเป็นเครื่องตัดที่ใช้งานง่ายเหมาะสำหรับโรงเรียนร้านค้าธุรกิจและร้านป้ายทั่วไปใช้กับงานใดคัดฉลากสินค้า งานป้ายหน้าร้านงานตัดสติกเกอร์งานกราฟิกติดรถงานรีดพิพันเฟร์มสำหรับติดเสื้อมีพร้อมทุกอย่างสำหรับคุณในการเริ่มในการตัดสติกเกอร์ขอแนะนำทีเน็ตร,รื่องใหม่ล่าสุดครับ